Carrera เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ คันนี้เป็น body เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง เป็นเครื่อง NA นะครับ สามจุดแปด ลิตร หก สูบนะครับ สูบนอนไม่มีเทอร์โบ รีดแรงม้ามาอยู่ที่ สี่ร้อย แรงม้า ใครที่ชอบสายดิบๆนะครับ เครื่องไม่มีเทอร์โบบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ และใน เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง จะ เริ่มผลิตการตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสอง จนถึง สองพันสิบห้า นะครับ หลุดจาก สองพันสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กับ แปดสิบ กิโล คันนี้มือเดียวนะครับ service สยามในวันวัน ไฟหน้านะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้ มันยังมีตัวโปรเจคเตอร์รวมแสงด้านล่างตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ และก็มาด้วย Daylight นะครับ ที่ออกแบบให้ผสมผสานนะครับ เป็นชิ้นเดียวกับกันชนหน้าแบบนี้ ลาย Carrera Classic นะครับล้อนะครับมาด้วยล้อ ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ในคันนี้มีการ config สีของคาลิปเปอร์นะครับ จากสีปกติสีดำ กลายเป็นสีแดงด้วย ได้หลังคาสลูปนะครับ แต่ที่เจ้าของเก่าเลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ย หลักๆเลยเหตุผลเรื่องเดียวเลยคือร้อนนะครับ คือบ้านเรามันร้อนนั่นเองนะครับ ก็เป็น เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง สิ่งที่เห็นเลยนะครับ คือ wing หลังเนี่ยเขาจะแคบกว่าจุดสองนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องระบาย อากาศนะครับของตัว vent fan ของห้องเครื่องนะครับ ก็จะเป็นคาดยาวแบบนี้ ภายในคันนี้นะครับ config มาเป็นหนังสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถสีขาวก็ถือได้ว่าเป็นการ config ที่ค่อนข้างลงตัวนะ สิบแปด ทิศทาง คุณพระเจ้า เบาะ สิบแปด ทิศทางนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เวลาที่เราปรับโหมดสปอร์ตปุ๊บ มันจะมีไฟ แอล อี ดี โชว์ที่พวงมาลัยด้วย เห็นไหม แล้วก็ Sport Plus นี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าตัว Launch Control นะครับ มันจะอยู่ทางนี้ นี่ Launch Control นะครับ ตรงนี้ก็ปรับช่วงล่าง พี เอ เอส เอ็ม นะครับ เฉพาะช่วงล่างอย่างเดียว Sport Sport Plus ปรับ wing หลัง Manual Auto ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับเสียงท่อนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเปิดปิดหลังคาซันรูฟ ใน handling คันนี้นะครับ ถือได้ว่า เป็นรถที่ขับสนุกนะครับ เพราะว่า ตัวเครื่องเนี่ยเขาวางไปอยู่ section ตรงนี้เลย เห็นไหม เพราะว่า ใน Carrera ในวันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า มันจะมีเบาะอยู่สองตำแหน่งเข้ามาดูเลยครับ อันนี้คือเบาะคนขับ